งงๆนะ
ศรีสะเกษ ติดกันกับกันทรารมฮะ ใกล้ใกล้ ใกล้สุดแล้วครับปางกู แค่ใจมาปางกูใกล้นิดเดียวครับปางกูแค่ปากซอยเอา เดินทางกันเข้ามาแล้วก็ มาชมมาเชียร์ครับ โรงเรียนมัทาควายนางวันนี้10 ปี โอเค
เออ ยอบอล
โดนทีมไทยคาเดมี่ ทีมงานโค้ชตาม โค้ชออส อาร์ตได้มา ออสอาร์ต ทีมงานโค้ชตามครับ
กูถอดเสื้อก่อนเพราะมันจะเข้ากับกล้อง ประตูสำรอง ใช่ ไอ้ชิบ ถ้ากูกลับเสื้อไปมันก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่เหมือนมึงไม่มีแบบนี้ มันก็เป็นชุดอะคาเดมี่อยู่แล้วป่ะ ไม่ใส่ถุงมือไงจบ ไม่ต้องขวัญเอง ไม่ขวัญ ว้าว พูดแล้วพูดตัวผู้หญิงเลยอ่ะเหมือนผู้หญิงมากเลย เราได้เขียนรู้ได้แดงวะ ไปแล้วจ้า ภาษาแยกเงาร้อยล่าง เฮ้ยจานบังอ่ะจานบัง
เหยียบขาเดียว
คุณได้ออกกล้องแล้วเดี๋ยว
แต่ร่มก็ได้
มาดูนะครับลุ้นลุ้นลุ้น กระดึก หัวโคตรบังเลย
ใจเย็นคุยกันคุยกัน
ทำไมมาตกหัว
เจไม่ต้องเตะลงเดินตามโค้ช
เตะกระโดดยัง
เอาก็จับจังหวะไม่ได้เนาะ อุ้ยกระเด็นไกลมากจนมองไม่เห็นเลย
ตันเรียกไฟได้ตัน เรียกไฟได้ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย รีบเกิน
เสา
ในร่มในร่มดีกว่าในร่ม
ก็อยู่คุณตา
นั่น ใจเย็นๆได้รีบอะไรทุกช็อตนะเฮ้ย อันนี้เฮ้ยพี่เร่งเกินใจเย็นเร่งเกิน ให้เพื่อนพร้อมก่อนค่อยให้ใจเย็นดิ ตันเล่นขวาตันเล่นขวา มันถึงแนวมันโยนถึงแนวมันโยนถึง ไอ้แนวเลยไอ้แนวไอ้แนวไอ้แนว
ว่าทีมเราหมุนเก่งขึ้น เออ
แนวพักให้อยู่ พักให้อยู่อันดับแรกเอาบอลลงก่อนไอ้แนวไปแนว
เอาเสาบังอ่ะ
แนวอันดับแรกเอาบอลลงให้อยู่ก่อนไม่ต้องคิดอะไรขนาดนั้น นู่นตัวสุดท้าย ตันกัปตันกัปตัน ให้กัปตันให้กัปตันกัปตัน
สุพรรณคาเดมี่ได้ทุ่มขึ้นมา
เอา
เนติกรโซดาตัน โอ้เจอบังไว้ก่อนแล้วครับ
ให้ที่ขามันนะให้ที่ขาฝากที่ตัวกัปตันให้ได้ พักบอลให้อยู่ไอ้แนวพักบอลให้อยู่
ความเร็วขึ้นมา สุพรรณคาเดมี่กระโดดสีพระไทย
แนวแนว
เข้าจากด้านหลังนะครับฟาว
ซูมไปบอล
ฟรีคิก
เหลือประตูหมดนะฮะ
กันตพลเท้าขอบ กันตพลเปิดมายังติดบล็อกกันตพลอีกครั้งหนึ่งซ้ายโอ้โห เร่งจังหวะด้วยเท้าซ้ายครับกันตพล
ลอมอ
เร่งเกิน ทุกจังหวะเลย
0-0 ครับ
ต้องเอาไว้ให้ดู แม่งกับตันทีมเตะอย่างแรงอ่ะ
กัปตันทีมเปิ้ดขึ้นมา
โอ มึงอย่าแอคไอบิวอย่า
ให้แล้วไปให้
บอลได้อยู่นิ
แอคขออะไร
แล้วไป
ชพล
ที่กูขอทำบอ
ให้แล้วไป
โดนแล้วครับโดนดักแล้ว
จอยอ คนละครึ่งไหมล่ะกูเอาครึ่งแรกมึงเอาครึ่งหลัง
โดนดักแล้วใส่ซ้ายไป
เร็วเร็วเร็วมาขวาดีกว่า
เร็วขอกูเอาครึ่งแรก
สราวุธ
มาขวา
กูเอาครึ่งหลัง
บนเขา
ตันตันตัน
ชี้กูขอก่อนกู
สายยาวๆของเขา
ตันกัน
เอาคนแรก
ครับยังไม่ตรงกรอบ
ได้เลย
เร็วมึงเอาครึ่งแรกใช่ไหม กูเอาทุกครึ่งไม่
วสินถนอม สินผู้สาประตู
ไอ้แค่บอกทำไมกูมาก่อน
สุพรรณคาเดมี่ เปิดยาวขึ้นมา
หักให้อยู่ก่อน
เทคตัวโบงบอลออกข้างแล้วครับทางด้าน
อย่าเร่งทุกจังหวะอย่าเร่งดิใจเย็นๆ
สุรศิลป์ไทยคาเดมี่เสียทุ่มให้กับคุกขันคาเดมี่
กัปตันกัปตันอย่างเดียวกัปตัน
ภูริชนาเกตทอง
แค่นั้นแหละ
โอ้ลูกนี้ได้ทุ่มตัวเรื่องครับ
ที่ขามันนะที่ขา
โอ้เกินมาลูกนี้ยัง จอดสั้น 1-2โอ้ยังไม่ผ่านเจ้ารามครับ
โอ้ย กัปตันที่ขา
ภูริธนาเกตหอมอีกครั้งหนึ่งเจียบอลตักมาด้านใน ก็ยกกัปตันทีม เลข26
ให้เลย ใจเย็นๆดิเฮ้ย เย็นๆ คุยกันบ้างคุยกันบ้าง
ฟรีคิก
ไอพี่ไอภูมิดิไอภูมิปะ
กันตพล
ฮะ ไปทำอะไร ไหน
กันตพล นะครับฟรีคิกของกันตพลนะปรางกูธนาคุคันคาเดมี่คุคันคาเดมี่ขวาโค้งแล้วก็ชนคาน โอ้ กันตพลทาบอม
ทัด
แต่ขวาลูกนี้ครับ
ทัด โอ้
ชนขาแล้วก็โดนปฏิเสธ โดยปลายมือทางด้านอัศรวุฒิดีนานผู้สาประตู เดี๋ยวคอร์เนอร์คิกคุคันคาเดมี่
สั้นเลยกัปตันสั้นหน่อย โอ้อาแนว
โอ้โหขวาลูกนี้ไม่ดีพอแล้วครับ
เร็วเขาวิ่งมาเอาให้เลย
คุคันคาเดมี่ ราชวี
กำลังมากำลัง
ยกยาวครอสแล้วก็ปล่อยให้หลุดออกหลังไปเลยครับ
ตันมาพิงเอาตันใจเย็นๆมาพิง
วสินถนอมสินผู้รักษาประตู
เรียกฟาวให้ได้ ไอ้เมกครับเมก เมกย้อยๆอ่ะ เช็ดให้หน่อย
ยกยาวยาวมาลูกนี้กระแทกบอลมา
แถวเอา
นิชพล
ด้าน
นิชพลเปิด
บังเลยบังให้อยู่เนี่ยบังให้อยู่
ไม่โดนใครนะครับลูกหลังไปเลยตั้งแต่ก็มาจากประตู
ถอยเลยถอยเกมรับต้องถอย
โอ้ก็ชอกไกลนะครับลูกนี้ เดชออกข้างไปทางนั้นหมายเลข26นัสรัต
ไม่ได้ใช้ฝีมือ
ถูกกดดันหน้าประตูกดดันหน้าประตูมาแล้วแถวสอง
ตาย
ขวาครับทางนั้นหมายเลข55จิรวัฒน์ชื่นรำ
การขยับเลยกันแดนเลยกัน
บอลยังไม่นิ่งแล้วครับ ได้เตะขึ้นมาใหม่คุณคาเดมี่
ขยับมิกเตะได้มิกเตะได้ ขยับขึ้นดิกันขยับขึ้น
โอคาอาคาเดมี่
ให้กันเลยให้กัน
วสินถนอมสินเปิดยาวยาวยาวเฮ้ย
ไอ้สั้นเลยไอ้สั้นไอ้เนี่ยมันทำไม่เป็น
โอ้ถอยหลังโมงแล้วครับลูกนี้ทางด้าน
ไม่กัปตันค่ะไอ้เนี่ย
กัปตันทีมธนกรชินกเป็ด
ขอกินหน่อย
ขวามากระแทกกระแทกบอลยังอยู่ โอ้โหสั้นสั้นเกินแล้วครับลูกนี้บอลมายังดักไว้แถวสอง
บ้านนอกเลย
กินเหลือปะเนี่ย ฮะ กินเหลือตัวเอง
สายแต่ยาวริมเส้น
เหลือมึงสีเหลือง
โอ้โห ริมเส้นของกันตพลถาป้อม
ไม่
โอ้เก็บเล่นไม่ได้นะครับ
เนี่ยไอ้ เนี่ยมันไม่ได้มันเล่นสั้นก็ไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่ได้เลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตัวเกมเลย ได้กระชากแล้วก็เอาฟาวล์ครองบอลให้เยอะๆเอาฟาวล์ให้ ถ้าลูกเพราะว่ามันสนามแคบมันทำมันยิงประตูมันลำบาก
ผมขึ้นมา
ต้องเอาฟรีคิก
ธนกรชินกเป็ด
มีดีขยับให้เองขยับไปหน้าแล้วก็ให้
เดี๋ยวบอลลงพื้นได้แล้วไว้ซ้ายซ้ายทีแล้วก็ยกโอ้โห
พาเห็นหัวเอง
ไม่ปล่อยบอลแล้วครับลูกนี้แต่เข้ามาแล้วได้
พลังอย่างเดียวเลยมันสนามมันไม่ได้เลย
<laughs> ไรอันรอสพิเรส ไรอันรอสพิเรส อยู่ทำมันนี้อยู่ทำมันนี้อยู่ทำมันนี้มานี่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  ไรอันรอสพิเรสเอาละครับตามประตูที่สองให้กับเฮ้ยมีประตูผู้สาประตูบาดเจ็บ ดูผู้สาประตูบาดเจ็บ
ไปยืนตรงกลางเนี่ย สั้นได้สั้นตัน
อะไรโค้งเข้าไม่ได้เหรอ
อ้าวนักกีฬาโรงเรียนบ้านท่าคอยหนัง นักกีฬา โรงเรียนบ้านท่าคอยนางครับเชิญทานข้าวได้แล้วจ้า
กัปตันไปเล่นสั้นได้กัปตันเรียกฟาว
ก๋วยเตี๋ยวมีไหมก๋วยเตี๋ยวบ้านสามขามีไหม เอาไปทานข้าวได้เลยนะฮะ ทีมงานโรงเรียนบ้านท่าคอยนางครับนักกีฬาฮะเชิญทานข้าวได้เลยจ้า
อย่าเตะ ตันอย่าเตะทิ้งเราเก็บมาเล่น
2-0
เร็วมาเร็ว
เซนต์แมรี่กันทรารมครับขึ้นนำ
เรียก
มาบอกว่าประตูไปก่อนแล้วฮะ2-0ประตูที่สองก็เป็นไรอันรอส
ไปเลยซ้อนเร็ว
ใส่
ไปเร็ว
12 ปีก็ ฝ่าด่านอรหันต์ เรียบร้อยแล้วครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ชั่วโมงนี้ไรอันรอส
ไป
ไป เอ้าไอ้ตัง
ตัน
สายคิกลูกนี้ นัทรัน
สอนเก้าสอนเก้า
ให้บอลมาเนติกรเล่นสั้น
สอนเก้าเอง
สั้นแล้วครับลูกนี้ดึงเนติกร โอ้โหปาบอลยังได้ทุ่มอยู่ครับทางด้านคุกคันอะคาเดมี่
เกือบเลยเกือบ
ไม่ต้องเร่งขนาดนั้นเองใจเย็นมองโอ้ยวิ่งเร่งทุกลูกเลย
มันเกือบโดน จะใส่ทำไมไม่ได้แข่งแล้ว
ให้
ไอ้กัปตันที่เท้า
เพื่อนทุ่มแล้วครับ
ทำไมอยากใส่
จากได้ทุ่มต่อเนื่อง โอริธนา
สามเลือด
รามเคลียร์ยาวๆเคลียร์ยาวลูกนี้เอาเลยไว้โหลดไป ดูก่อนผู้ตัดสินดูก่อนดูด้วยช็อตนี้
แล้วก็ตัวไปใส่
เป็นจังหวะที่เตะ โดนหัวนะฮะ
มาพักเลย แนวไปหลัง พักก่อนเองไปหลังเลยเนี่ยเปลี่ยนแล้วหลังโอ้ย กัด มาซ้ายกันมาหน้ากันมาหน้า มาพักก่อน
ไอการเลื่อนด้วยพี่ขี้เกียจเลือก ได้ ให้เพื่อนกูเลือกกูยังให้
ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วครับทางด้าน
ไอ้นั่นไงมันก็จะมาหน้าพี่เพื่อนก็เอาไป
โรงเรียนศรีวิทยาอะคาเดมี่
มาน้ำ เติม
มันมืดว่ะ
ไม่เป็นไรเขานี่อยู่เขาเจ็บอยู่ไม่รีบขนาดนั้นพวกเองไม่รีบสักลูกเลยใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยเราก็แตก
การเรียกฟาวให้ได้ เดี๋ยวให้ไปเล่นข้างเรียกฟาวให้ได้ เอาฟาวอย่างเดียวเลยไม่ต้องเอาอะไรเลยเกมมันไม่ได้มันสนามแคบ กัน
เราคง
ทำไม่ได้เรียกฟาว บังเรียกฟาว พักให้อยู่ก่อนอันดับแรก แล้วเติมแถวสองเติมให้เร็วแถวสอง
ไกรศักดิ์ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับไกรศักดิ์มาก่อน
พักให้อยู่
ชนะที่ไหน
ไหน โอ้ยัง
เมื่อกี้ไง
เอามาพักก่อนแล้วครับไกรศักดิ์มาก่อน
ถ้าเราชนะเราก็เจอกับปังกูแล้วเราก็3 แมตช์เลยไหนถ้าเราชนะเมื่อกี้เราเจอปัง
แล้วก็ไหลโอ้โห ไม่ผ่านเขี่ยวบอลยัง จังหวะสอง
กล้าเล่นกล้าเล่น
ตัดบอลแล้วใน ดิชพลเปิดมาไม่ดีครับลูกนี้ยังอยู่
โอ้ เจ็บตา
เปิดเป็นบอลทุ่ม เราจะรำ
เช็คเช็คเช็ค
คอร์เนอร์คิก เอา Here we go, here we go, here we go, go, go. สราวุธเดือนขอ
เปิดมุมเข้าบอก เออโค้งเข้า
ปันขวาโค้ง
แต่ผ้าโค้งเข้าไม่เข้า
มุมโค้งเข้าประตูไปเลยครับเสาสอง1-0
ไอ้ผ้าโค้ง
เฮ้ย
ไอ้ผ้าเอ็งเตะโค้งเข้าแต่อันนี้เขาเตะโค้งเข้าเข้าเลยแต่
อุตสาประตู สาวดีดาน
ความกันเอ็งเตะโค้งเข้า
เอาละครับไหลมา
มันไม่ให้เข้าเฮีย
ซ้ายไปมายังไม่ผ่าน
กูไม่ได้เตะโค้งกูทุ่มเหรอเออทุ่มแล้วเข้า
พลังกรชินนกเพชรเอาละครับเปิดขึ้นมาลูกนี้
ไม่ทุ่ม ไม่รู้มันโดนไอ้นิวตันไหมไม่รู้มันอะไรมันไม่โดนไอโอ๊ตมันลอดดักไอโอ๊ตไหน
มาสั้นๆ อิทธิพล
ลอดดักไอโอ๊ตมันโดนประตูไหม
สอนเอาบอลหน่อยสอน
ไม่โดน มันไม่โดนมันเข้าเลย
ตัวช่วยเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก2 นาที
บังให้ได้บังให้ได้
ไม่เคย
มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ
ดูเขาโอ้ย
สอนบังให้ได้กันไอ้ซันบังให้ได้ซัน
ตัวช่วยเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก2 นาทีฮะ
แบบไม่หลับตาเลยเดี๋ยวโค้ดอะ
ที่ขาอย่างเดียว
สนาม 1 อายุไม่เกิน
บังให้ได้
ไปนั่งตรงนั้นกับ
12 ปี
พวกนั้น
แต่ก็ยังได้คอร์เนอร์คิกอีก ต่อเนื่องครับผู้การการเบียตามหลังนะฮะ1 ประตูสนาม1
ครับ เขา
ประตู
โฉบหน่อยหน้าประตูโฉบหน่อย
เป็นบอลทุ่ม ทุ่มยาวหน้าประตูโอ้โหกับทันทีมกับสาประตูฮะ
ที่ขาที่ขา โซนเอาหน่อย
ส่งขึ้นมาหน้าประตูเอาแล้วเว้ยตัดขึ้นมาลูกนี้ยังอยู่เทคตัวโมงมา ถ่ายบอลไหล โอ้โห ลูกนี้ เก็บเล่นไม่ได้แล้วฮะ โดนหน้าแข้ง
เวลาแล้วครึ่งหลัง
โอ้สนาม2 จบนะฮะ
สอนเกมรับครับสอนเกมรับครับ
ในครึ่งเวลาแรก 2-0 เซนต์แมรี่กันทรารม สราวุธเดินขาวใส่ขวาลูกนี้
เอาได้สุดท้ายทีท้ายเอาได้
แต่โดนเบรกฮะ เอาเตะเข้ามาจากประตู
ทีท้าย
วัดสิงห์ถนอมสิงห์
ทีท้ายเอาได้
วาสินถนอมสินโอ้ หลุดออกหลังไปเลยครับตั้งเตะมาจากประตู1-0 ขุขันธ์อะคาเดมี่ตามหลัง ศรีไทยอะคาเดมี่
มองไม่เห็น
คู่นี้เจอกันบ่อยอยู่ฮะ เจอกันบ่อย เรื่องศรีไทยอะคาเดมี่ยกยาวมา
ใช่
มีพานันปัญญาดีฮะลูกนี้การจะมงเซ็ตแล้วก็
ไม่มีอะไรเลย
เวลาตะวันแข่งในครึ่งเวลาแรก
เดี๋ยว stop ไปก่อน
กับในช่วงนี้ฮะยินดีต้อนรับท่าน คุณครูชยันถาพันธ์
นั่งกับพื้นเลยนั่งเลย
คุณครูโรงเรียน
เหรอ